ฤกษ์งามยามดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายได้รับรางวัลยอดสะสมตลอดชีพค่ะ ปีนี้งานจัดที่แมนดารินโอเรียนเต็ลค่ะ งานคึกคักมากๆ เพราะว่าที่ปรึกษาการขายที่ได้รับรางวัลทั่วประเทศไทยจะต้องมารวมตัวกันที่นี่นะคะ รับตั้งแต่ 500 คัน 1,000 คัน 1,500 คัน สูงสุดจนถึง 2,000 คันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง Honda Automobile ประเทศไทยที่มอบโอกาสให้พวกเรามีกิจกรรมดีๆนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ GM ผู้จัดการฝ่ายขาย บริษัท phranakornhonda ที่มอบโอกาสดีๆ ให้กับพวกเราค่ะ ปีนี้นะคะ พวกเรารับทั้งหมด 3 ท่านด้วยกัน ยอดสะสมทั้งหมด 500 คัน คือเซลยุ้ยวิภาวดีค่ะ เซลเป้ สาขาหลักสี่ และเซลฉัตรสาขาหลักสี่ค่ะ เรารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ รางวัลความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีทีมงานที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี บริษัทองค์กรที่ดีค่ะ ขอบคุณที่มอบโอกาสดีๆ ให้กับพวกเรา ความสำเร็จนี้เป็นของทุกคนที่ phranakornhonda ค่ะ เราก็ยังคงจะต้องทำหน้าที่กันต่อไป และเป็นที่ปรึกษาที่ดีกันต่อไปค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่มอบโอกาสดีๆ ให้พวกเราได้ดูแลนะคะ และเราหวังว่าจะได้ดูแลลูกค้าทุกท่าน และไปต่อกันที่ 1,000 คันแน่นอนค่ะ